ยาวแล้วก็มันเรือมันมัวว่ะ มันมัว
ของการที่ตกลง drop zone
สวัสดีครับถ่ายเล่นนะ
ถ่ายเล่นๆนะฮะ โรลเล่นมาเจออีกแล้วนะฮะ
สิบแปดบวกแป๊บ
ให้ฝ่ายตรงข้ามเปิดการ์ดหนึ่ง
โอ้โห
คนเล่นมันกายแบบไม่มีใบนะฮะ
ดังกูไม่ไทยเลย
การเล่นมันกายแบบไม่มีใบแล้วโคตรเก่งแล้วไอ้นี่ก็
นำลง drop
อย่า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 
ยากำลังมึนยากำลังมึนยากำลังมึน
ด้วยกำลังขาว
ยากำลังมึนยากำลังมึน
อย่าอย่ากำลังมือนะ เฮ้ยไอ้สัตว์เลย
วันนี้เป็นวันภาษาไทยแห่งชาตินะครับ
แล้วไม่ตก เฮ้ได้เหี้ยแล้วไอ้สัตว์จบเลยเนี่ย
มันต้องใกล้ๆกว่านี้ มันไม่เห็นน่ะ ก็ก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะถ้าเรา ถ่ายก็แบบนี้มันก็มัว แบบนี้มันมัวมันเรา มันแล้วมันจะมีมันจะเป็นเป็นผู้หญิงอ่ะมันเป็นผู้หญิงอ่ะสวยๆอ่ะเออเซ็กซี่โอเค
อะไร
แต่เพื่อนผมใครที่ดูคลิปถ่ายเล่นๆแล้วคลิปถ่ายเล่นๆที่หนึ่งก็จะเห็นเพื่อนคนนี้ ด่าโหตาน่ากลัว
ไอ้น่ากลัว
อันนี้เขาเขาเรียกว่าคนชื่อบอสนะคนที่ยังไงเนี่ยบอสกระดูกเดินได้ <laughs> เลยอย่าอย่าจอมอย่าจอม ไม่ต้องไปแล้วครับเห็นหน้าแล้วครับไม่ต้องกลัวครับ
ไม่เอานะ
อันนี้ก็วุ้นแล้วคนเล่นเล่นฟุตบอลกับผม
น้องเหรอฮะ
ฮะ
น้องเหรอ
คุยปห้าไอ้ใช่ปหก ห้องห้าไป
เอ้ยอย่า เฮ้ยแปดบวกครับ
อ๋อไม่ใช่นะคนนี้เดี๋ยวจะต้องรอ อะไรพี่ปหกครับเซ็กซี่แน่นอนยอมรับ
จริงเหรอไอ้แค่ไม่สิบแปดบวก
โรคจิต
มาเลย
โรคจิต
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับหน้าเบสเราหล่อปะล่ะ อันตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงเที่ยงสิบเอ็ดโมงใช่ไหมเบส
สิบเอ็ดโมงหกอ่ะ
ไปไหนนะไปไหนไปไหนกล้องจับภาพ สิบเอ็ดโมงหกนาที
หกนาที
สิบเอ็ดโมงหกนาที
ก็จะหยุดถ่ายดิปะ
หนังโป๊เลย
ไม่เซ็นเซอร์ด้วยไม่ตัดต่อไม่ทำอะไรเหี้ยทั้งนั้น
ตัดต่อไปนะ ตัดต่อไปนะเราอ่ะ
อย่าเอาหาอะไร
เขาทำอะไรกันไม่รู้นะ
เขากำลังชักกระตุกอยู่ครับ
ไม่มีอะไรทำมันก็ต้องเล่น
มาวงมาวะซ้ำกาย
เราลงยูทูบไป อันนี้ก็สามคนนี้ก็เป็นห้องของผมนะ
สวัสดีครับ
จาก จากการสอบวันนั้นก็ผ่านไปเรียบร้อย ก็
ซูมเข้าไปสิครับเนี่ย
สวัสดีครับ
ซูมันมันจะมัวเนี่ยมันมัว
เออมัวจังมันเถอะ
ถุงยางถุงยาง ไม่ต้องอายโดน โอ้ยตุ้ยนุ้ยกับเดิมไหมฮะ อันนี้ก็พอคนเดิม
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ เฮ้ยเราห้ามให้คนดูเห็นหน้า
ขอยายาไข่ยาน
มา อย่าบอดี้เห็นหน้าทุกคน
ถ่ายหน้ากูมั่งดี
เดี๋ยวกูถ่ายให้ฮะ
อันนี้ก็แกล้งเพื่อนในตลอดเลย
ไปเลยหนึ่งสอง หนึ่ง ติดเลทครับติดเลท คลิปนี้อาจจะติดเลทคลิป เฮ้ย นั่นอะไรวะ
อะไรอ่ะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยไม่ตรงแล้ววะไอ้สัตว์ มาไม่ใช่อะไรเอ้ยทำอะไร
มันคืออะไรวะ
ลงดิมือ ก็ขอพอแค่นี้ดีกว่าเนาะ
พ่อนะครับ
เดี๋ยวเราก็มาตัดต่อกันอีกนิดนึง
บ๊ายบาย
เอาตอนนี้ต่อไปได้แหละ บ๊ายบาย